อายุเฉลี่ยของคนไทยสั้นลงจากปกติ เก้าสิบ ปี แปดสิบ ปี ตอนนี้ตามโรงพยาบาลลองไปดูครับ สมัยก่อน หกสิบ ถึงเข้า เดี๋ยวนี้ สามสิบห้า ห้าสิบ สี่สิบ เข้าแล้ว ถ้าอายุ ยี่สิบ สามสิบ เนี่ยเรายังไม่ค่อยคิดเรื่องพวกนี้ เพราะว่าเรา มันเหมือนเซลล์ในร่างกายของเรายังค่อนข้างสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็ออกไปใช้ชีวิตปกตินะครับ แต่เริ่มมาสังเกตตัวเองเมื่ออายุก้าวขึ้นเลข สามสิบห้า ไปเป็นต้นมานะครับ จากที่เราแบบไม่ค่อยได้กินยาก็เริ่ม เอ๊ะทำไมเรากินยาบ่อยขึ้น ตั้งแต่หัวจรดเท้าบางทีเวียนหัวบางทีรู้สึกปวดท้องบางทีคือมันมีโรคต่างๆเต็มไปหมด ก็พยายามอ่านข้อมูลดูหลายๆเรื่องเนี่ยมันก็มี สองแบบที่เราจะต้องจัดการชีวิตเรา อันที่หนึ่งเราเลือกที่จะทานยาตลอดเมื่อเราป่วยไหม กับ เราเลือกที่จะดูแลตัวเองไม่นอกเหนือจากการออกกำลังกาย การกินโภชนาการที่ดีแล้วเนี่ยเอ๊ะเรามีอะไรที่เราเติมให้กับตัวเองได้บ้างสมุนไพรมันจริงๆมันก็คือศาสตร์บ้านๆบ้านเราสมัยก่อนปู่ย่าตายายเราเนี่ยก็ทานสมุนไพรเป็นประจำอยู่แล้ว จะสังเกตเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยโอ้คนอายุยืนมากนะครับ ชุมชนหมู่บ้านเนี่ยมีงานงานศพงานสีดำเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อายุ เก้าสิบห้า เก้าสิบแปด หนึ่งร้อยสาม ปีเนี่ยเพราะว่าคนเฒ่าคนแก่ผู้เฒ่าผู้แก่เหล่านี้ท่านทานสมุนไพรพื้นบ้านทานอาหารทานอะไรที่มันไม่มีเคมีเลย แตกต่างกับที่เราเคยอยู่ในเมืองมา เราทานฟาสต์ฟู้ดเราทานผักผลไม้ที่เราซื้อจากตลาด ซึ่ง มีทั้งเคมีทั้งสารเคมีทั้ง อะไรทุกๆอย่างที่มันอยู่ในนั้นครับเราอยู่กับสภาวะแวดล้อมที่มีควันฝุ่น พี เอ็ม เต็มไปหมดเรานอนดึกเราตื่นเช้าทุกอย่างที่มันเข้ามาในแต่ละวันของชีวิตเราเนี่ยมันเป็นตัวทำลายชีวิตเราหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็นมันนะครับเพราะว่ามันไปทำลายข้างใน ทำลายข้างในเสร็จแล้ว บางคนโชคดีรู้ตัวก่อนบางคนไม่มีโอกาสแก้ตัวเลยนะครับพวกนี้มันเป็นองค์ประกอบที่เรามองไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นคือนอกเหนือจากการออกกำลังกายการเลือกโภชนาการอาหารที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ต้องหาอะไรที่เข้ามาเติม เติมเต็มชีวิตเราโดยเริ่มจากข้างในก่อนนะครับ ร่างกายเรามีเซลล์เต็มไปหมดครับมีหลายร้อยล้านพันล้านเซลล์นะครับมีทั้งเซลล์ดีเซลล์ร้ายบางคนเซลล์ดีเยอะกว่าบางคนเซลล์ร้ายเยอะกว่ามันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับนั้นสิ่งแรกเลยก็ต้องการที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกว่าฟื้นฟูตัวเองก็ต้องไปเอาเซลล์พวกนี้ ในความคิดของตัวเองเนี่ยไปสร้างเซลล์ในร่างกายที่มีเป็นล้านๆเนี่ยให้มันเป็นเซลล์ดีให้เยอะกว่าเซลล์ร้าย อายุเฉลี่ยของคนไทยสั้นลงจากปกติเมื่อกี้ที่เล่า เก้าสิบ ปี แปดสิบ ปีตอนนี้โอ้ตามโรงพยาบาลลองไปดูครับค่าเฉลี่ยของคนเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้สมัยก่อน หกสิบ ถึงเข้าเดี๋ยวนี้ สามสิบห้า ห้าสิบ สี่สิบ เข้าแล้วเนี่ยครับก็ก็ต้องเริ่มต้นตั้งหลักก่อนก็คือไปซ่อมแซมก่อนนะครับซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอในร่างกายก่อนเราก็ต้องหาสมุนไพรอะไรที่มัน มีหน้าที่เรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็ในขณะที่ซ่อมแซมเซลล์สึกหรอแล้วเซลล์เราเริ่มกลับมาดีแล้ว เซลล์ภายใน ดีมันก็ส่งผลถึงภายนอกนะครับหน้าเราก็จะรู้สึกอ่อนอ่อนกว่าวัยขึ้นยามีไว้เพื่อรักษา นะครับยาไม่ได้มีไว้เพื่อเพื่อป้องกัน นั้นทุกครั้งที่เราทานยาคือเราเป็นแล้วเราถึงทานนะครับ แต่สมุนไพรเนี่ยวัตถุประสงค์หลักของสมุนไพร คือป้องกันเลยนะครับแล้วก็ถือในการป้องกันแล้วถือถือเป็นยาถึงเป็นยาไปในตัว คนสมัยก่อนกิน ยาลูกกลอนกินยาหม้อกินอะไรก็แล้วแต่ที่ที่มันคือยาเพราะฉะนั้นโรคต่างๆไม่ค่อยถามถึงถึงนะครับ งั้นถามตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะให้เรารู้สึกว่าเราป่วยช้าลงแข็งแรงขึ้น อายุยืนขึ้นแล้วก็แก่ช้าลงนะครับก็คำตอบเมื่อกี้ก็คืออย่างแรกต้องฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายก่อนฟื้นฟูเสร็จแล้วก็ซ่อมแซม ในขณะเดียวกันก็ต้องไม่ลืมที่จะ เมื่อเราไปฟื้นฟูแล้วเซลล์ที่เราถูกซ่อมแซมไปเซลล์ตายก็ต้องขับออกไปมันเป็นวัฏจักรของชีวิตนะฮะกินเผาผลาญ แล้วก็ต้องรู้จักระบายทิ้งนะครับไม่งั้นมันก็จะสะสมอยู่ในร่างกายเราสุดท้ายแก้ไปได้เดือนสองเดือนก็กลับมากลับมาเหมือนเดิมนะครับ นั้นก็เป็นคำตอบที่ว่าเอ๊ะทำไมเราถึงถึงเลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับ สิ่งแรกที่สุดก็คือผมเป็นคนดื่มกาแฟดื่มทุกวันนะครับดื่ม เช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยต้องถามหากาแฟละนะครับเพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่ามันกระปรี้กระเปร่าเราสดชื่น บ่ายก็ต้องดื่มกาแฟนั้นเราก็ต้องเลือกเราเลือกที่จะบริโภคในสิ่งที่เราอยากอยากอยากทานเมื่อดื่มกาแฟทุกวันมันก็ต้องเลือกกาแฟที่มันจะเป็นประโยชน์กับเราไม่ใช่มีแต่โทษอย่างเดียวที่สำคัญที่สุดมันไปพึ่งสิ่งที่เรากินอย่างเดียวไม่ได้มันก็ต้อง กลับไปที่โภชนาการหลักทั้งอาหารการเลือกทานอาหารที่ถูกต้องทั้งการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอการออกกำลังกายที่ไม่หนักไม่เบาจนเกินไปนะครับแล้วก็ความเครียดทั้งหลายแบ่งเวลาระหว่างงานกับครอบครัว อะไรให้มันเป็น balance ของชีวิต ก็ ผมเรียกกาแฟตัวนี้ว่ามันเพื่อไปสร้างสมดุลของชีวิตให้กลับมาเป็นชีวิตที่ปกติเหมือนที่เรา เป็นเด็กเราเกิดมาแล้วเราแข็งแรงอันนี้คือกาแฟสมุนไพรผสมโสม หลินจือแล้วก็ถั่งเช่าก็ออกมาเป็น HerbalHub Emperor Coffee นะครับกาแฟสมุนไพร HerbalHub Emperor Coffee นะครับซึ่งมีส่วนประกอบของเฮเลนจือโสมแล้วก็ถั่งเช่าเฮเลนจือจะมีหน้าที่ในการช่วยเข้าไป ค้นหาสิ่งแปลกปลอมเซลล์ที่สึกหรอในร่างกายเมื่อค้นหาแล้วก็กำจัดทิ้งแล้วก็ทำลายออกเหมือนดีท็อกร่างกายไปในตัวมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเราเบาขึ้นนะครับโสมก็มาช่วยผนึกกำลังในเรื่องของการเข้าไปฟื้นฟูเหมือนยาบำรุงกำลังนะครับฟื้นฟูเซลล์เนี่ยให้เซลล์ร้ายให้กลับมาดีเพื่อมาเติมออร่าให้กับร่างกายเราก็คือโสมที่เลือกใส่ลงไปโสมก็ริ้วรอยผิวเสียในร่างกายบำรุงเลือดเมื่อเลือดดีโอกาสในการที่ผมจะร่วงก็จะน้อยผมขาวก็จะกลับมาเป็นผมดำบ้างอาหารหลักของผมก็คือก็คือเลือดนะครับเพราะฉะนั้น คนที่ดื่มอะไรพวกนี้ในทุกๆวันในทุกๆเช้าทุกๆบ่ายเนี่ย ก็จะทำให้มันเหมือนกับไปเติมความหนุ่มสาวให้กับร่างกายเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรากระปรี้กระเปร่าขึ้นมีแรงขึ้นเดินขึ้นบันไดสามชั้นทำไมเดินขึ้นห้าชั้นเพิ่มขึ้นจะเห็นได้จากความเปลี่ยนแปลงจากหลังจากที่เราดื่มไปประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับเอ่อ HerbalHub Emperor Coffee นะครับนอกเหนือจากที่เป็น King of Coffee ซึ่งมีส่วนประกอบทั้งหลินจือโสมแล้วก็ถั่งเช่าแล้วนะครับสิ่งที่เราเลือกใส่ลงไปใช้ครีมน้ำมันมะพร้าวแทนครีมเทียมซึ่งแน่นอนว่าครีมน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมีคุณสมบัติหลักคือทรานส์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับใช้สารแทนน้ำตาลการใช้สารแทนน้ำตาลก็ทำให้ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็เป็น sugar free เป็นน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งห่อจะมีสิบห้าซอง ในแต่ละซองเนี่ยใส่ปริมาณสารสกัดหลินจือโสมถั่งเช่าเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนอกเหนือจากคุณจะได้กาแฟที่มีรสชาติกลมกล่อมแล้วก็จะได้อรรถรสสมุนไพรพร้อมกับ คุณประโยชน์ที่แบบเต็มๆที่อยู่ในในสินค้าตัวนี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับ Emperor Coffee นะครับอย่าลืมนะครับโสมถั่งเช่า